คุณเป็นอีกหนึ่งคนใช่ไหมคะ ที่คิดว่าแก่แล้วคงทำออนไลน์ไม่ได้ ผิดค่ะ ถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณผิดมากๆเลย เพราะยุคนี้ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ คุณยังทำออนไลน์ได้ค่ะ คุณแค่รู้ความลับนี้ นั่นคือคุณจะต้องลบจุดด้อย แล้วคุณก็จะต้องชูจุดเด่นค่ะ เช่น ถ้าคุณคิดว่าคุณน่ะแก่แล้ว นั่นคือคุณจะต้องลบจุดด้อย เช่นการแต่งตัว คุณก็อย่าแต่งตัวให้เป็นคนแก่ คุณต้องแต่งตัวที่ทันสมัย ทันยุค ทันเหตุการณ์ เห็นไหมคะ เทคนิคง่ายๆ แค่เทคนิคเนี้ย ก็จะทำให้คุณน่ะสามารถสำเร็จได้ในออนไลน์แน่นอน เชื่อครูฮาน่านะคะ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้แก่ครูฮาน่าด้วยนะคะ